สวัสดีค่ะ วันนี้ Annie พาเข้าสวนหลังบ้านนะคะ จะมาทำการปลูกพืชผักไทยค่ะ ซึ่งซื้อมาจากประเทศไทยเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วก็ปีก่อนก็มีทำการปลูกไปแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาจะมีกะเพราพริกขี้หนู แต่พริกขี้หนูตายก่อนนะคะ แล้วก็มีคะน้าที่งาม สอง ปีแล้วยังไม่ตายเลย แล้วก็มะละกอปลูกมาได้ ห้า ต้นตายไป สาม เหลือ สอง ต้นค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้นที่ว่ามันก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ ต้นก็เหลือแต่ตอกับใบต้นนี้ตอนแรกมีใบค่ะ ลูกชายเด็ดใบทิ้งออกหมด ก็เลยเหลือแค่นี้เองค่ะ โอเคค่ะ จะทำการปลูกณวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วมารอดูกันว่าหลังจากวันนี้แล้ว ผักไทยของ Annie จะเป็นอย่างไรนะคะ รอติดตามชมอีกประมาณ สอง เดือนมันก็คงจะงามใช่ไหมคะ โอเคค่ะ รอติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะมีพริก
มะละกอนี่จากไทย ปีที่แล้วก็จะมีปลูกมะเขือเทศ พริกขี้หนู แล้วก็มะเขือ ผักชีต้นหอม มีหมดเลยค่ะ ปีที่แล้วใช้กระถางต่างๆนี่ทำการปลูกนะคะ แต่ว่าพอหน้าหนาวมาก็ตายหมด มาถึงกระถางนี้ค่ะ นี่ อันนี้เป็นพืชผักของทางต่างประเทศนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศ อันนี้ปลูกเมื่อสองเดือนที่แล้ว ตอนนี้เริ่มงามแล้วนะคะ อ่าจำไม่ได้นี่เป็นต้นอะไร เดี๋ยวต้องไปดูรายชื่ออีกทีนึง อันนี้คือก็เริ่มงามแล้วค่ะ ผลผลิต อ่า เริ่มโตแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวมาลิ อ่า ดอกกุหลาบ นี่คือดาวเรือง ที่เพิ่งเอามาปลูกนะคะ อันนี้คืออ่า สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูผลผลิตนะคะ หลังจากวันนี้นะคะว่าปลูกแล้วจะงามแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะผลผลิตนะคะของคะน้า อันนี้คือผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวและหิมะก็ผ่านมาแล้วนะคะ หิมะอยู่ในกระถางอันนี้สามวันสามวันแล้วก็คิดว่าจะตายไม่ตายค่ะ ก็เป็นอย่างที่เห็นตัดกินบ่อยมากค่ะ ก็จะมีอันนี้หินมันมาจากลูกชายเอามาเล่นค่ะ เออ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะปลูกต่อจะเป็นยังไงคะน้าอยู่ทนกินได้ตลอดไม่สิ้นสุดค่ะ <laughs> แล้วก็ฟินมากค่ะ
คือดอกทานตะวันค่ะ
วันนี้คงจะเป็นง่ายๆนะคะ จะปลูกผักชี พริกขี้หนูสามรอบไม่ผ่านรอบนี้ต้องผ่านค่ะ รอบนี้จะเอาให้เกิดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้มะเขือ ตอนแรกรอบที่แล้วตายไปก่อนหน้าหนาวเข้ามานะคะ คะน้านี่โอเคเลยชอบมาก อันนี้ก็คือบักพังตุ้งก็โอเคนะคะ อันนี้ก็ขึ้นดีอยู่ แล้วก็อันนี้มะนาวค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะปลูกขึ้นไหมอ่า เดี๋ยวต้องลองดูเอาแล้วที่มันง่ายๆก่อนเนาะเออ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
แล้วก็
เสร็จแล้วนะคะ ในการปลูกของวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกะเพรานะคะกะเพราแดง แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูอ่าพริกขี้หนู อันนี้คือผักอ่าผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะ อันนี้เป็นมะกรูด ส่วนอันนี้เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง และอันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าอ๋อไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นตำลึง และอันนี้ก็จะเป็นตัวมะเขือพวง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของผักคะน้าปลูกอีกรอบนึง เนื่องจากกระถางไม่พอนะคะ ก็เลยปลูกแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ในวันที่ อ่าอีกสองเดือนข้างหน้านะคะ เนื่องจากว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ โอเคนะคะ และกลับมาดูกันอีกสองเดือนข้างหน้านะคะโอเค
ค่ะและตอนนี้แอร์ก็ได้
ย้ายกระถางจากหลังบ้านนะคะ มาไว้ที่หน้าบ้านแล้วเพราะว่าหลังบ้านแดดแรงมาก เวลาแดดออกแรงๆทำให้ต้นไม้ตายได้ ก็เลยย้ายมาไว้ที่หน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็ปลูกงามด้วยนะคะ หน้าบ้าน อันนี้คือผลผลิตที่รออีกสองเดือนค่ะ นี่คือคะน้า รอดูต่อนะคะว่าจะงามขึ้นอีกหรือไม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูสวนหลังบ้านค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอีกสองเดือนนะคะ และจะมาโชว์ผลผลิตอีกทีนึงนะคะ ต้องรีบปลูกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวเข้ามาแล้วพืชผักจะโตไม่ทันได้รับประทานกันค่ะ โอเคค่ะ โอเควัวอาเบียนตู